โอ้ย
เจ็บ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  เจ็บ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 
เคนมา
เออ
โอ้ยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเศร้าไทย ใจเบาผู้เบาผู้สาวเหตุการณ์เหตุงานเหนื่อยแล้ว คอยสิชวนพวกเจ้าทั้งหลายมามาโจกมามก นำกันเด้ โคตรมั่ว โอ้ยทดสอบภาษาอีสานไหมศัพท์อีสานอะไรยังไง
ได้ได้ อย่างวิ่ง
แลนแลน
เดิน
ยาง
เดินเดินวิ่งวิ่งวิ่ง
ยางแลนยางแลนแลน
วิ่งวิ่งเดิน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 วิ่ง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 เดิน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 
อ่ะมึงจะไปไหนก็ไปไปไปรถเลย
อุ้ยวันนี้ชุดดี
ได้ไหมคะ
อุ้ยวันนี้ชุดดีชุดนี้ได้จากไหนมาไหนไหนบอกสิ
หลวงพระบาง
เมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ใช่อีสานแล้วนะเอาใช่แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อ่ะไม่ใช่เหรอผิดเหรอได้มาจากหลวงพระบางไปเที่ยวหลวงพระบางแล้วก็ไปซื้อมา
ไหน
และเมนูของเราในมื้อนี้ก็คือ หมกปลาสอน
แนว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 ปะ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 
หมกปลาช่อนแบบอีสานค่ะ เออโอ้โหเมนูนี้เห็นหน้าตาแล้วแบบน่ากินมากคือคนภาคกลางถ้ากินแบบพวกห่อหมกอ่ะเราจะชินกับห่อหมกที่มันมีส่วนผสมของกะทิแล้วก็จะมีเนื้อที่เป็นแบบเนื้อเค้กเนื้อสังขยาแบบนั้นใช่ไหมมันจะแบบเป็นเป็นเนื้อแล้วก็ไม่ได้มีปลาเป็นชิ้นๆเท่าไหร่แต่ของอีสานเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาก็คือมีเครื่องแกงเหมือนกันแล้วก็ใส่ผักใส่ปลาเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วก็หมกห่อรวมกันแล้วก็นึ่งแล้วก็กินเลยเริ่มเลยค่ะอันดับแรกก็คือปลาซอนปลาซอน
เอาปลาช่อนธรรมดาดีกว่าปลาซอนมันเดี๋ยวจะหาไม่เจอ
ปลา อ๋อมันซ่อนอยู่ปลาช่อนปลาช่อนอันนี้เราได้ทำการล้างเกลือแล้วเรียบร้อยเพราะว่าต้องล้างเมือกล้างคาวล้างเลือดเขาออกนิดนึงนะคะจะได้ไม่เหม็นอ่ะ เครื่อง โขลกเอาพูดกลางดีกว่าเนาะ ใส่กระเทียมค่ะเราทำเครื่องแกงก่อนนะคะก็คือโขลกกระเทียม ลงพื้นไหมลงพื้นนะอ่าข่อยคือหน่อย มั่วเนาะอย่าด่ากันนะถ้าเกิดมีคนอีสานมาดูอ่ะคืออันเนี้ยไม่ได้เป็นการบูลลี่หรืออะไรนะอยากพูดได้แต่พูดบ่เป็นเรามีเรื่องเล่า ตอนไปหลวงพระบางอ่ะแต่แล้วเราไปร้านอาหารแล้วเราก็กินเราก็ถามพนักงานเขาว่าอันนี้อะไรนะคะโอ้เออแจ่วบอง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 มันคืออะไรอะคะหนังคุ้ยหนังคุ้ยฮะกินกันเหรอ
<laughs> ก็คือหนังควาย
หนังควาย
เออ
คือเครื่องแกงแบบนี้เออเป็นแบบตำหยาบๆนะไม่ต้องแบบละเอียดถึงขั้นเป็นเนื้อครีมแบบเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนพวกพริกแกงคนแบบภาคอื่นๆหรือเมนูอื่นๆแบบนั้น
เธอเหมือนแบบแม่เฒ่าแม่เฒ่าที่ทำแบบ
ทำไมเธอใช้แม่เฒ่าทำไมไม่ใช้คำว่าผู้สาว
อ๋อผู้สาวก็ได้เออเป็นแบบทำอาหารรอผู้บ่าวกลับมาแบบ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยท้อ ตำได้แล้วเรียบร้อยประมาณนี้ไม่ต้องละเอียดมากนะคะใส่เนื้อปลาลงมาก่อนแล้วกันนะ
วันนี้เราจะทำสักประมาณกี่หมกดีครับ
สิบหมกถึงปะวะเพราะว่าจะทำหมกไปฝากผู้บ่าวก็คือพี่ตี
<laughs> ตอนต่อไปทำอะไรนะครับพี่เจิน
ใส่เครื่องแกงที่เราตำเอาไว้เนี่ยค่ะลงไปคลุกผสมกับปลาช่อน โอ้ยหอมมากเลยอ่าต่อไปปรุงรสปรุงรสก็ต้องน้ำนัว ใส่ไปเลยเอาคักๆให้มันหอมเสร็จแล้วก็ใส่ผงนัว โอ้โหสีดีมากเลย ใบแมงลักก็เพิ่มกลิ่นหอม <laughs> ก็ต่อไปใส่ ต้นหอมค่ะแต่ว่าต้นหอมอันนี้เดี๋ยวหั่นเป็นท่อนๆประมาณหนึ่งนิ้วความยาวประมาณหนึ่งนิ้ว ผักชีลาวนี่กลิ่นหอมมากใส่แล้วจะได้มีกลิ่นเราชอบนะมันแบบให้ความรู้สึกว่าเป็นเอออาหารท้องถิ่นดีอ่ะ หุยหอมมาก
อืม
น่ากินสุดๆคลุกเคล้าเครื่องแกงกับปลาเราก็ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาหมกกันทีนี้ถึงขั้นตอนที่เราว่ามันยากที่สุดละตอนหมกมันนี่แหละทำตามความเข้าใจเลยนะลองสองชั้นแบบนี้เนาะแล้วก็ ไป ชิ้นที่หนึ่ง เอ้ยสวยหน้าตาดีใส่น้ำสักนิดนึง อย่าให้แฉะมากเพราะเดี๋ยวเวลาที่เอาไปนึ่งแล้วน้ำจะออกอีก จับอย่างนี้เข้าใจว่า
ถูกไหมแม่ครัว
อันแรกมันก็จะบอกข่อยงามเด้อ
เป็นไรอ่ะ
ซึ้ง
เงียบจัด
ไม่น่ารักอ่ะถึงเวลานึ่งอ่าใส่ซึ้งค่ะมันอาจจะไม่สวยแต่เราคิดว่ามันน่าจะอร่อยเหี้ยใครเป็นคนทำ
เขาเอง
คือกัดไม่ได้
กลับเวลาเสียบแม่งเลย
<laughs> โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยปิดเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเอาของอีเกตมาเปิดดูก่อนเลยไหมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเอาไปให้ผู้ชายให้มันอับอายขายขี้หน้าเขาเขาจะรู้ว่าฉันเป็นคนทำอีอันนี้วับ
เรียบ
หูกลิ่นใบตองหอมมากกลิ่นใบตองหอมมากเลยเธอมาแล้วว้ายหูยหอมมากเลยอะหน้าตามันดูดีนะหูยหอมหอมสมุนไพรมาก
โอ้ดูควันดิ
มันแบบมันหอมเหมือนแบบปลาช่อนนึ่งสมุนไพรอะไรแบบนั้นน่ะเออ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 ใช่อ้อร้อนเนาะอ้อร้อนเนาะหนึ่งสองสามอืมอืมอะไรไม่ต้องมีน้ำจิ้มอะไรเลยรสชาติดีมากพอดีแบบหืมอยากได้ข้าวเหนียวเลยอะมันน่าจะเป็นเพราะว่ามันมีกลิ่นของผักชีลาวมั้งมันเลยทำให้เรานึกถึงไอ้เนี่ยอ่อมอะอ่อมอุ้ยอยากได้ข้าวเหนียวเดี๋ยวคนดูเขาจะไม่เชื่อว่ามันอร่อยเราก็ต้องหมกแล้วไปให้คนอีสานแบบแท้ๆเขาชิมซิว่ารสชาติเนี้ยมันใช่เปล่าพี่ตีพี่ตีเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษนะรสชาติมันควรจะเป็นยังไงพี่ตี
เข้มข้นคือมีทั้งเค็มนิดๆแล้วก็ได้กลิ่นกินกับข้าวเหนียวครับ
กินกับข้าวเหนียวอย่างเงี้ยเนาะ จกๆเนาะ อ่า
แล้วก็กินกลิ่นหอมของสมุนไพร
หน้าตาเป็นยังไงครับพี่ตีหน้าตาของหมก
หน้าตาก็โอเคครับผม
นี่เอาไปให้ผู้บ่าวได้เปล่า
ดี ได้ครับผม
ได้นะ
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
เออ
นี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ย
ลองลองชิมดู
เฮ้ยเข้าวงการมากี่ปีแล้วคะ
<laughs>
แซ่บบอ
อืมแซ่บครับ
ใช่เลยนะ
รสชาติอีสานโดยโดยแท้เลย
มันต้องได้ผู้บ่าวแล้วบอ
ปะปะปะ ปะ
นี่พี่ตีไปทานเลยพี่ตีไปทานยังไม่สาแก่ใจพวกมันค่ะเราต้องออกไปข้างนอกให้คนข้างนอกเขาชิมดูสิว่ามันจะเป็นยังไง มาไปผู้โชคดีคนต่อไปของเราจะไปหาพี่รปภ สวัสดีค่ะ เอามาให้ชิม
อ๋อได้ได้ได้
หนูทำ
ได้
หมกปลาช่อน
อือหือ อร่อย
ยัง
ผักชีลาวอืม อือหือ อร่อย
เอาจริงๆเอาจริงๆอร่อยไหมพี่
อร่อย อืมนึ่งนึ่งข้าวเหนียวยิ่งอร่อยอยู่
นี่นะ
โอ้ปั้นจ้ำข้าวเหนียวแซ่บอย่างนี้เลย
นี่โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับครับขอบคุณครับ
อันนี้ให้
ไป ต่อ คนต่อไป เขาแอบยืนมองอยู่แล้วเขาก็งงว่าทำอะไรกันเขาเกี่ยงกันนะเขาไม่เขาวิ่งเข้าไปเลย มาเร็วสองคนเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่อันนี้คือจริงๆเขาเป็นพี่ที่อยู่ออฟฟิศใกล้เคียงกันแต่ว่าพี่เขาใจดีเขาคอยแบบว่าขยับที่จอดรถให้ตลอดเลยวันนี้หนูทำหมกปลาช่อนค่ะจะมาให้พี่สองคนอ่ะช่วยชิมด้วยฝีมือหนูเป็นยังไงแล้วมาฝากด้วยคนละสองห่อ เออ เหมือนโดนบังคับเนาะก็ไม่เหมือนเราก็บังคับแหละแกะชิมเลยค่ะ
อร่อยอะค่ะ
เฮ้ยแต่
ก็คืออร่อยแบบอีสานอะแซ่บหลาย
แซ่บหลายนะเอาข้าวเหนียวจกเลยนะเอาจริงๆนะนี่พูดจริงๆนะ เอาไปอีกคนละหมก ไปเอากลับบ้านทานก็ได้นะคะค่ะมันจะเลอะนะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาจานคืนชิมต่อ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ โอเคก็สรุปว่าเสร็จสิ้นภารกิจหมกปลาช่อนแบบอีสานในวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมชิมสำหรับเมนูในวันนี้จันว่ามันทำง่ายแบบง่ายมากๆถ้าคนที่ชอบทานอาหารประเภทอีสานอยู่แล้ว ชอบทานปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยกินได้เลยมันแซ่บแต่ถ้าคนที่แบบกินไม่เป็นอ่ะอันนี้มันคือหลังสำหรับเรามันไม่เหม็นกลิ่นปลาร้าเลยนะเพราะว่าอาจจะเพราะ มันนึ่งแล้วมันก็สุกแล้วด้วยมั้งมันก็เลยแล้วมันก็ซึมเข้าไปในเนื้อปลามันก็เลยแค่เหมือนเราใส่น้ำปลาเยอะหน่อยแค่นั้นเองอะค่ะกินได้อ่ะอร่อยมากแล้วนี่ก็คือครั้งแรกของเจินกับหมกปลาช่อนแบบอีสานนะคะไม่มีใครคายค่ะ รอติดตามกันต่อในคลิปหน้าว่าจะมาทำเมนูอะไรกันอีกนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย